สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะครับชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะฮะก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้วนะครับก็จะเป็นล่าสุดในหวยออกวันจันทร์นะครับมาใช้ในสูตรนี้กันต่อนะครับซึ่งในงวดที่แล้วนะครับหวยวันศุกร์ก็มันก็ยังมาเลขเด่นอยู่นะครับเนาะนะจับคู่ไปนะครับ70เนาะบนออก706นะครับก็มี70อยู่เนาะนะครับแต่ก็นั่นแหละนะครับแต่มันก็ยังมี6อยู่ในตรงนี้ นะครับมีเด่น0เด่น2อยู่อ่ะนะครับเดี๋ยวในวันศุกร์ถัดไปก็มาใช้อีกแล้วกันนะครับก็สูตรเนาะสูตรมันก็มีเข้ามีหลุดนะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับก็ในวันจันทร์นะครับอ่ะหวยวันจันทร์นะครับจันทร์ที่แล้วเนาะจันทร์ที่12เนี่ยนะครับก็ออกไปในที่ใน9 9 8 9 2 8 4นะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับก็เข้าไปนะครับในที่ใน8448นะครับก็ไปในที่ใน2ตัวบนนะฮะครั้งก่อนก็เป็น2ตัวบน นะครับส่วนมากก็จะมาบน นะครับ เรารู้ล่าสุดนะฮะจะมาบนหรือมาล่างนะครับสมาชิกก็นำไปพิจารณากันแล้วกันนะครับอ่ะก็สำหรับในสูตรนี้ก็คือจะเอาในวันที่จะออกนะครับ ก็จันทร์ล่าสุดนี่16 16 17 18 19นะครับ จันทร์ที่19นะครับจันทร์ที่19ก็จะนำวันที่จะออกนะครับก็จะเป็นในที่ใน9เลยนะครับ ครั้งก่อนก็วันที่12นะครับ92มาล่าสุดก็9เนาะก็เอา9มานะครับ9ไปบวกกับหลักหมื่นนะครับครั้งก่อนก็หลักหมื่นเป็น1นะตรงนี้ล่าสุดก็หลักหมื่นเป็น8นะครับ ก็ไปเอาจันทร์ก่อนหน้ามานะครับเนาะ จะบวกกันนะครับ9บวกกับ8เป็น17นะครับ ก็จะเพิ่มแต้มเนาะก่อน3เป็น4รอบนี้7เป็น8นะครับได้แล้วนะครับในตัวเด่น2ตัวนะครับมาในที่1ตัวนะฮะส่วนในที่ในตัวมาจับตรงนี้นะครับตัวมาจับตรงนี้ก็คือจะนำนะครับในที่ในจันทร์ก่อนหน้าเนาะนะครับจะเป็นในที่ในหลัก หมื่น หลักพันหลักสิบนะฮะ หลักหมื่นหลักพันแล้วก็หลักสิบนะฮะจับบวกกัน นะครับก็จะนะครับนำไปเพิ่มแต้มนะฮะเนาะ วันที่แล้ว1บวก1เป็น2 2บวกกับ5เป็น7ได้7แล้วก็เพิ่มแต้ม ล่าสุดนะฮะ8บวกกับ8บวกกับ9เป็น17นะครับ7บวกกันกับ8นะครับ7บวกกับ8เป็น15นะครับก็จะได้ที่ใน5เพิ่มแต้ม6 7 8 9นะครับนี่แหละนะครับ จับชุดนะครับ ถ้าใครจับไม่เป็นนะครับเดี๋ยวจับให้นะครับ ก็จะเป็นนะครับในที่ 7 5 7 6 7 7 7 8 7 9 8 5 8 6 8 8 7นะครับ8 8 8 9นะฮะ นี่เลยนะครับใครจับไม่เป็น นำไปจับกันได้นะครับหรือถ้ามันเยอะไปนะก็ชอบเด่น8นะครับก็ซื้อไปเด่น8ถ้าชอบเด่น7ก็ซื้อไปเด่น7นะครับซึ่งจะมีตัวที่มาจับอีกแบบหนึ่งนะฮะก็ได้เลขเด่นอยู่เหมือนกันนะครับก็คือจะนำในจันทร์ก่อนหน้านะครับในหลัก10กับหลักหน่วยนะครับจับมาบวกกันแล้วก็เพิ่มแต้มลดแต้มจะได้ตัวเด่นเหมือนกันนะครับ เนี่ย เอาตัวนี้จับบวกกันนะครับหลัก10กับหลักหน่วย ก็นะครับในที่ใน3บวกกับ6ก็จะได้9เนาะ ก็จะเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับเพิ่มไปก็จะเป็น0เนาะลดมาก็จะเป็น8นี่ ก็ได้เด่น8นะครับก็ถ้านำมาจับในชุดนี้นะครับมันชนกันในที่ใน890นะก็เน้น890เนี่ย ก็อาจจะตัด6 7ไปเนาะจากที่มันหลายๆชุดเนี่ยก็ได้น้อยๆชุดนะครับ ถัดมาก็เหมือนกันนะครับเนี่ย7บวกกับ8เป็น15นะครับ ก็เพิ่มแต้มไปเป็น6ลดแต้มมาเป็น4 4 5 6นะครับนี่ก็มี6นะก็เลือกเอาชุดที่มี4 5 6นะครับนี่ก็ชนกัน นะครับในที่ใน4 5 6เนาะแต่ถ้ามาจับกันกับในชุดนี้ก็มา76ด้วยนะครับ76เพิ่งออกไปเนาะแล้วก็มาออกอีกนะฮะ มันมีสูตร3ตัวอยู่นะครับ076เนี่ยที่ทำไปครั้งก่อนเนี่ย ครั้งนั้นเนี่ยก็โชคดีหลายท่านอยู่นะครับเนี่ย076ครั้งก่อนเนี่ย นะครับออกเลขเดิมนะครับออกเลขเดิม นะครับก็เดี๋ยวว่ากันนะครับในสูตร076นะครับเพราะว่ามันก็เพิ่งออกไปนะครับ เมื่องวดวันที่15นะครับ076นั่นแหละนะครับถัดมานะครับนี่7บวกกับ6ก็จะเป็น13เพิ่มแต้มไปเป็น4ลดแต้มมาเป็น2 2 3 4นะครับ นี่ก็มีในที่ใน3อันนี้เหมือนกันนะครับ4บวกกับ3เป็น7เพิ่มแต้มไปเป็น8ลดแต้มมาเป็น6 6 7 8นะครับก็มาในที่7แต่ถ้ามาจับในชุดนี้มันก็จับคู่กันไม่ได้เนาะนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นนะครับ แต่มาจับในชุดนี้ก็ได้เนาะ3 4มาจับในตรงนี้4 5เอาชุดนี้มาจับกับเด่น2ตัวนี้ก็ได้นะครับ ถัดมานะครับ7บวกกันกับ5เป็น12เนาะเพิ่มแต้มไปเป็น3ลดแต้มมาเป็น1 1 2 3นะครับมาจับคู่กับ3กับ4ได้ไหม ไม่ได้แต่มันก็มีในที่เด่น1อยู่เนาะ ก็มาในตรงนี้นะครับ แต่มันก็ได้เด่นอีกชุดหนึ่งเนาะนะครับ5บวกกับ0ได้5นะครับเพิ่มแต้มไปเป็น6ลดแต้มมาเป็น4 4 5 6นะครับเอาจันทร์ก่อนหน้าเนาะ ก็4 5 6นี่ก็มา4ก็ในงวดที่แล้วก็4เนาะ เนี่ยมาจับกับในชุดนี้ก็ได้นะครับ4 8แล้วก็ในที่ล่าสุดก็ต้องนำ8กับ4บวกกันก็จะเป็นในที่ใน2เพิ่มแต้มไปเป็น3ลดแต้มมาเป็น1ซึ่ง1 2 3นะครับก็เท่าที่ดูแล้วนะครับตรงนี้มันก็ชน7กับ8นะครับเผื่อในชุดนี้มันไม่มาก็เอา1 2 3มาจับกันกับนะครับ7กับ8นะถ้าจับคู่เนาะ เผื่อใครชอบในชุดนี้นะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นในที่ใน1 1 2 3 1 2 3นะครับ7 8เนี่ยนะครับอีกในที่ในชุดหนึ่งนะครับ เผื่อจะมาในชุดนี้นะครับ ชุดน้อยชุดเนาะหรือใครจะชอบในชุดนี้นะครับก็นำไปจับนะครับซึ่งย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมาก็อาจจะไม่มีในนี้เลยโอกาสก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับเนาะแคปหน้าจอกันไปแล้วกันนะครับและนี่ก็จะเป็นในที่ในหวยนะครับที่ออกในที่ในวันจันทร์นะครับเนาะอาจารย์ที่แล้วก็มา4884นะครับเราจันทร์นี้จะมาในที่ในเลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับย้อนสถิติไปนี่เนาะ มี4 4 5 4 5 6 8 9 0 4 5 6เนาะหลังๆนี่เนาะ มีเด่น4เด่น5เด่น5เด่น4เด่น6เนาะ4 5 6เนาะจะเยอะมีแค่ในงวดนี้เหลือไม่มานะครับก็หวยวันจันทร์นะครับอ่ะติดเด่น4 4 5 6 ไว้แล้วกันนะใครที่ชื่นชอบนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในสูตรก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับหรือจะเปรียบเทียบกันนะครับกับในสูตรนี่076นะเพราะว่าครั้งก่อนก็มา5995เต็มๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับเนาะแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ